ถล่มทลายร้อยเล่ห์มารยาทำเรตติ้งปังสุดละครช่อง สาม ปีนี้เหล่าแฟนคลับคู่จิ้นโป๊ปเบลล่าเขาดาวนับถอยหลังกันให้ดี ครั้งนี้เขาและเธอจะเปลี่ยนไปกับความจัดจ้านที่ทวีคูณ ในละครสุดร้อนแรงแห่งปีร้อยเล่ห์มารยารับประกันความแซ่บด้วย Based on True Story ผลงานล่าสุดของผู้จัดนกจริยาแอนโฟเน่ค่ายไมเคิลเจกรุ๊ปจำกัด ย้อนกลับไปตั้งแต่ปล่อยทีเซอร์ออกมาก็ทำโซเชียลลั่นติดเทรนด์ทวิตเตอร์แฟนคลับทั้งในและต่างประเทศเข้ามาคอมเมนต์ไม่ขาดสายอีกทั้งยังเป็นการพลิกบทบาทสำคัญของวาวานิชาและหลุยส์สกอตจับตามองไว้ให้ดี พร้อมเสริมทัพด้วยนักแสดงคุณภาพมากฝีมืออีกมากมายสำหรับเรตติ้งในตอนล่าสุดเมื่อคืนวันที่ สอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาละครเรื่องร้อยเล่ห์มารยาได้ทำเรตติ้งไปได้ สี่จุดหนึ่งเจ็ดสอง ผู้ชมรับชมในพื้นที่กรุงเทพมหานครอยู่ที่ หกจุดศูนย์เจ็ดสี่ ต่างจังหวัดในเขตเทศบาล สี่จุดแปดศูนย์สาม และต่างจังหวัดนอกเขตเทศบาล สามจุดห้าศูนย์เก้า ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก entertain ที่นี่ ดอท คอม ด้วยค่ะ